ผมมองว่าวัสดุเนี่ยเป็นของขวัญที่ธรรมชาติมอบให้สถาปนิกครับวัสดุคือหัวใจ ถ้าไม่มีวัสดุมันก็ไม่ได้เกิดเป็นตัวสถาปัตยกรรมขึ้นมาได้สำหรับผมเนี่ยผมสนใจวัสดุ ประเภทไม้เป็นพิเศษแล้วผมก็ ให้ความสำคัญกับความเป็นของแท้หรือสัจจะของวัสดุ ถ้าใช้ไม้ก็คือไม้จริงๆผมจะไม่ยอมใช้ไม้ปลอม เป็นงาน Moving System Pavilion ที่แสดงในงานสถาปนิก 61 จุดเริ่มต้นของงานก็คือข้อต่อเป็นข้อต่อไม้แบบเถนอดเพนนะฮะเป็นข้อต่อไม้แบบโบราณ แต่ว่าเราเอามาใช้ในการออกแบบเป็นสถาปัตยกรรมอันนี้ตัวงานสถาปัตยกรรมชิ้นนี้ มันก็แสดงในงานสถาปนิก ซึ่งมีเพียงชั่วสัปดาห์เดียวแล้วก็ต้องรื้อไปการใช้ข้อต่อแบบเถนอดเพนเนี่ยจึงกลมกลืนสอดคล้องกับ ลักษณะของงานอย่างยิ่งนะเพราะว่ามันใช้วิธีแบบประกอบซากเมื่อพ้นงานปั๊บก็เก็บแล้วก็สามารถที่จะเอามาประกอบ เป็นอาคารแบบเดิมได้ทุกเมื่อครับอันนี้ก็เป็นลักษณะ โดยรวมของสถาปัตยกรรม Moving System Pavilion